วันนี้เราจะเป็นเด็กแว้นแล้วขับเรือไปยิงถล่มเกาะต่างๆใน Blox Fruit จะเป็นยังไงกันบ้างก็ไปดูกันเลย สถานีแรกของเราก็คือ jungle นั่นเอง ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เราจะจัดการคนที่อยู่ที่นี่ทั้งหมด จะจัดการได้ไหมหรือเปล่าก็ไม่รู้ เขาอาจจะเก่งกันก็ได้ เริ่มจากเปิด skill แบบนี้เรียบร้อย ได้ค่าหัวมาแล้ว เห็นแล้วจ้า ไปแล้วจ้า แล้วก็กลับมาที่เรือแล้ว แล้วเราจะลองใช้ flash step แล้วก็ warp แบบนี้อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โห ประหลาดจริง อย่างเจ๋งอ่ะ อุ้ย ตูดแมว ตูดแมวโผล่ หลังจากนั้นผมก็ได้เป็นคนขับเรือของเรือลำนี้ แล้วเราก็จะไปยิงถล่มเกาะอะไรต่อดีนะ วู้ดูเกาะตรงนี้สิ ตรงนู้นนี่มีเดินทางอยู่ด้วย เราไปเกาะกลางกันสักหน่อย ขอเปลี่ยนเป้าหมายนิดนึง เราจะมาที่เกาะทหารเรือ เริ่มต้น เพราะว่ามันมีคนเก่งอยู่ที่เกาะมิดเดิลทาวน์กลัวว่าจะสู้ไม่ไหวก็เลยมาเกาะนี้ก่อน แล้วเราก็ต้องหันหัวเรือแบบนี้ ยิงเข้าไป บึ้ม เรียบร้อย แตกต้นไม้ ยิงถล่มเข้าไป ตูม ไม่โดนแฮะ ไม่เป็นไรก็ยิงต่อไปตูม ตูม เกาะ Pirate Starter ตูม ยิงถล่มเข้าไป ตูม นี่ทำไมมันยิงไม่โดนเลยเนี่ย ตูม เรียบร้อย มันใส่อย่างสะใจนี่แน่ พวกโจรสลัดที่นี่มันน่าจะตุยกันแล้วแหละ เพราะว่ามันโดนเรายิงถล่มขนาดนี้ สถานีต่อไปก็ต้องเป็นอะไรดี ไม่รู้เลยจะมาพูดอีก ก็เป็นว่าเดี๋ยวทุกคนก็ได้เห็นเองว่าจะเป็นสถานีไหน เราก็มาถึงสถานีถัดไปกันแล้ว เริ่มแรกเราก็ยิงถล่มอู่ต่อเรือไปก่อน พวกช่างที่ทำงานอยู่ที่นี่เขาคงร้องกรีดว้ายกันตามตามกันไป แล้วก็ยิงแฟรงกี้ไปด้วย ตูม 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 ทีนี้เราก็ลงไปตะลุมบอนกัน โอ้ย เฮ้ยขึ้นไปขึ้นไป ติดใต้เกาะ เปิดด้วย skill นี้ นี่นี่นี่ตูม นี่ แล้วก็ระเบิดพลัง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพลังงานไม่พอ แล้วก็ระเบิดพลัง ตูม นี่คือ skill ที่สวยมากเอาตายได้ไง แล้วเราก็จะระเบิด skill สุดท้ายตูมเรียบร้อย แตก ทีนี้สถานีต่อไปก็คงเป็นเกาะ Prison หรือคุกอิมเพลดาวเราจะไปยิงถล่มนักโทษและผู้คุมให้ราบเป็นหน้ากอง ถ้าจะไปเกาะคุกต้องเลียบคลองไปสักสองสามซอก อย่าลืมตอกตะปูเรือให้ดีไม่งั้นเรือขึ้นสนิม หรือเรือเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ด้วยนะ แล้วเราก็เรือติดอยู่ตรงนี้เฉยเลย มันคงติดด้านล่างของเกาะหรืออะไรอย่างนี้เนี่ย ได้แล้วได้แล้ว เราก็มาถึงเกาะ Prison เป็นที่เรียบร้อย ตูมเรียบร้อยยิงระเบิด ตูมไปถล่มหลังเกาะ ตายไปหลายล้านคน แล้วก็ยิงถล่มกำแพงอิมเพลดาวจนแตกเป็นจุน แต่ก็มีกำแพงส่วนหนึ่งที่ยังไม่แตก เพราะว่าเราเพิ่งยิงไปนิดเดียว แล้วนี่พูดอะไรมั่วซั่วจัง แล้วก็ยิงถล่มประตูไปด้วย ลิ้นพันกัน โทษที แล้วเราก็จะไปอัดผู้คุมกันนะครับ เริ่มจากเจ้านี่เลย ไอ้ผู้คุมตัวไหนดีรองพัสดีหรือพัสดีก่อน ก็ต้องรองพัสดีฮันยาบันก่อนนั่นแหละ ตูม แล้วเราก็ระเบิด skill สุดท้ายตูม เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมจังหวะนี้ โอเค เมื่อกี้ลืมรับ quest เลย เราต้องมารับ quest อีกครั้งหนึ่ง หนึ่งโอเค แล้วทีนี้ก็มาอัดพัสดีแมจเจเลนกันบ้าง เริ่มจากรอ skill นี้ก่อน หลังจาก skill มาก็ combo เหมือนเดิม แต่นี่เรียกว่า combo ไม่ได้หรอก และก็ระเบิดตุ้ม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 เรียบร้อยสี่ skill แตก รวดเร็วทันใจแล้วก็ได้เลเวล ด้วย ส่วนเจ้านี่ไม่เกิดก็ไม่เป็นไร ทีนี้ผู้คุมตายนักโทษก็ต้องตาย แล้วเราก็มาจัดการเจ้าพวกลูกกระจอก ทีนี้พวกแกทุกคนจะได้ตายตามพัสดีไป ผู้คุมตายนักโทษจะต้องตายนี่คือธรรมเนียมของอิมเพลดาว แล้วเราก็มาอำลาอิมเพลดาวสักหน่อยเวียงใช้ skill ไปดูเหมือนพีเจอยากทำด้วยก็เลยกระโดดออกมาแล้วก็ตูมไปเหมือนกัน เสร็จแล้วเราก็ไปกันต่อเลยเป้าหมายต่อไปก็ต้องเป็นเกาะน้ำแข็ง Frozen Village โอ้ยอะไรเนี่ย พอเข้ามาใกล้ๆแล้วก็ต้องยิงถล่มเข้าไป เดี๋ยวทำไมปืนใหญ่มันแค่นี้เองล่ะ มันไปไกลกว่านี้หน่อยพี่ เออ ระเบิดแผ่นน้ำแข็งไป ผมก็เลยคิดว่าน่าจะต้องเข้าไปใกล้อีกหน่อยถึงจะยิงถล่มได้ ทีนี้ก็น่าจะพอแล้ว ทีนี้ก็ยิงแผ่นน้ำแข็งไปตุ้มๆ ไม่โดนต้นไม้สักทีอยากให้โดนต้นไม้บ้าง ทีนี้ถึงทำลายไม่ได้เราก็สามารถทำแบบนี้ได้ เอ้า skill นี้มันไม่ได้แฮะ มันต้องใช้ skill นี่ ตูม ด้านหลังก็โดน แล้วก็มาจัดการเจ้าเยติสักหน่อย ทีนี้ก็ได้ค่าหัวมา 2,750 แล้วก็เยติเฟอร์ เยติเฟอร์ <laughs> เยติเฟอร์ แล้วเราก็มาจัดการลุงนี่หน่อย นี่เนี่ยทำไมลุงทำไมลุง ลุงเป็นไร อยากโดนฟันหัวไหมเอาหัวหลุดกระเด็นไปเลย เอาไหมเอาไหมเอาไหมเนี่ยกระทืบหัวแบบนี้สนใจไหมลุงสนใจไหมลุง ทีไหมลุง แล้วก็มาหา Sigma Man สักหน่อย พูดอะไรเพี้ยนไปหมด เยติเฟอร์กลายเป็นเยติเฟอร์ ซิกแมนกลายเป็น Sigma Man คนป่วยละอย่าไปแกล้งเขาเลยคนป่วย ปล่อยให้เขา ดื่มน้ำไปก่อน แล้วทีนี้เราก็กลับมาที่เรือของเรา เราจะเริ่มการผจญภัยกันต่ออีกครั้งหลังจากแวะพักที่เกาะนี้เพื่อถล่มคนมา แล้วเมื่อไหร่พีเจจะมา ช้าจังยิงถล่มรอแล้วกัน โอเคมาแล้วสถานีต่อไปก็น่าจะเป็น โคลอสเซียม เราก็มาถึงโคลอสเซียมเป็นที่เรียบร้อย ก่อนอื่นเรือใครก็ไม่รู้ก็ต้องเอาให้มันแหลก ตูม แล้วเราก็จะยิง ถล่มไปตูมตูม โอ้ย มันโง่จัง ยิงปืนใหญ่ใส่มันแล้วมันก็เดินตกน้ำแล้วก็ไปเกิด เดินตกน้ำแล้วไปเกิด แบบนี้ไม่มีวันจัดการ มันไม่มีวันจัดการเราได้หรอกแบ ยิงถล่มไปตูมต้นไม้แตก ทุกคนน่าจะอยากเห็น skill แบบอลังการนี้ เป็นแบบ slow motion ใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะให้ดูแล้วนี่ EP นี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าคลิปนี้มีไลค์เยอะและยอดวิวเยอะ เดี๋ยวจะทำต่อ EP 2 ให้นะ สำหรับ EP นี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วย ถ้าชอบก็ ถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วย ส่วนเจ้าแมวนี่นะ จงบอกซะว่าเราต้องทำยังไง กด Subscribe กัน เห็นไหมขนาดแมวยังรู้ ใครไม่รู้ก็ ไม่รู้อะไม่รู้แล้วไม่รู้แล้ว ก็ฝากกดกันด้วยละกัน เฮ้ยไม่เอาไม่ตายไม่ตาย